นี่ครับของมั่นนะฮะ ของมั่น ของ น้องก้อง กับน้องไม้นะครับ ควายนะฮะพ่อให้ควายมามั่นสาวครับวันนี้ <laughs> ควายตัวเมียด้วยนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเอาของมั่นไป ให้กับฝ่ายหญิงครับผม นี่ครับ ควายครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ จูงควายโดย หมูอ้วนครับผมต้องแต่งฮะ <laughs> พาไปชม งานมั่นนะฮะสายบันเทิงครับผม ชีวิตชาวนานะครับ พ่อแม่ทำนานะฮะก็ ช่วงนี้ก็ ยังทำนาไม่ได้นะครับก็ มามั่นสาวนะครับโดยใช้ควายหนึ่งตัวฮะ วันนี้ <laughs> มาแล้วครับของมั่นครับพี่น้อง โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยว้ายให้โชคด้วย ว้ายให้โชคให้ลาภครับพี่น้อง โอ้โห แต่งมาประชาได้นะ มาแล้วครับของมันมาตรงนี้หน่อยมาตรงนี้หน่อย มาตรงนี้ก่อน นี่ครับทีมงานให้กำลังใจเพียบครับพี่น้อง มาทางนี้มาทางนี้ แต่งมานี่ก่อนมานี่ก่อน <laughs> นี่ครับของมั่นนะฮะของ คุณพ่อชาตินะฮะกับแม่อางนะฮะนำควายนะครับผมมามั่นให้กับลูกชายครับวันนี้ นี่ครับพิธีมั่นอยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ น้องก้องกับน้องใหม่นะครับผมนี่ฮะ กำลังทำพิธีนะฮะ บ้านเรานะครับ เป็นวิถีชาวบ้านแบบโบราณครับพี่น้อง นี่ครับควายหนึ่งตัวฮะ งานมั่นวันนี้ <laughs> สลัมเด้อ เหมือนกันเลยวะ <laughs> นี่ครับ แตงควายชื่ออะไร อันนี้ควายอันนี้แตง <laughs> นี่ครับ โอเคครับผมเข้าสู่อ่ะเสร็จ มาใกล้ๆไหมมันเถอะนี่เดี๋ยวเสร็จให้มา ให้คู่มั่นมาถ่ายคู่กับควาย นี่ครับ งานมั่นแบบโบราณครับพี่น้อง นี่ครับ นี่เพื่อนๆมาให้กำลังใจนะฮะเยอะเลย ไปแล้วครับ อันนี้พิธีการนะฮะเอาควายมาส่งมอบเรียบร้อยฮะเอาไปเก็บก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ หาที่มัดก่อน
មានតាមតាំងមានតាមក្បីណាមាននាងអើយណម៉ែឪក៏មិនប្រមាក់មុខប្រមាក់ងឹត เดี๋ยวแก้วฮะเยอะจะแจ๊กับเจ้างอกงอยตามเพลวฮะ
สู่พิธีการมั่นนะครับวันนี้มีเงิน 10,000 บาทนะครับ แล้วก็ควาย1ตัว <laughs> ครับผม โอเคนะครับนี่คือการมั่นหมายนะฮะของ น้องก้องกับน้องไม้นะครับที่ อยู่อำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็เป็น วิถีชาวบ้านแบบโบราณนะครับคุณพ่อคุณแม่นี่เป็น ชาวนานะครับเราก็ ไม่ค่อยมีเงินนะครับก็ถือว่า เป็นสินสอดนะครับของมั่นให้กับ ลูกทั้งสองนะครับ อันนี้ก็ รายงานโดยผู้ใหญ่นนท์ครับผม รถแห่เซิ้งอีสานนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม <laughs> เก็บขี้ควายครับพี่น้อง โอ้มันโชคมันเรียบอยู่แต่เรียบได้ไหม <laughs> ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับพี่น้อง